เรียนเนื้อหามาเยอะมากแต่ความรู้กระจัดกระจาย คอร์สสรุปวิทย์เข้มข้น คอร์สนี้จะช่วยเรียบเรียงความรู้ให้เป็นระบบ เก็บครบฟิสิกส์เคมีชีวะและวิทย์กาย เน้นเนื้อหาที่เกินหลักสูตร มีตัวอย่างเสริมที่ควรรู้เพื่อสอบเข้าม สี่ โรงเรียนแข่งขันสูงด้วยค่ะ คอร์สนี้จะเรียนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงถึงสี่โมง เริ่ม ยี่สิบเก้า กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ และคอร์สตะลุยโจทย์นะคะ จะช่วยแก้ปัญหาน้องๆที่ประยุกต์ทำโจทย์ไม่ได้ และนำโจทย์ที่ควรต้องรู้มาให้น้องๆได้ฝึกทำแบบจุกๆ จะเรียนทุกวันอาทิตย์เริ่มวันที่ เก้า พฤศจิกายนจนถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ บ่ายโมงถึงบ่ายสามจะเป็นคอร์สตะลุยโจทย์เคมีชีวะ บ่ายสามโมงสิบถึงห้าโมงสิบจะเป็นคอร์สตะลุยโจทย์ฟิสิกส์และวิทย์กาย
สำหรับใครที่หาคอร์สเรียนดีเรียบเรียงเนื้อหาอ่านเข้าใจง่าย แล้วก็เรียนสนุกไม่น่าเบื่อก็แนะนำคอร์สพี่แบร์ครับ
เรียนไม่เบื่อเลยหนูอะสามารถเรียนคลิปพี่แบร์ได้เลยเออพี่แบร์คือน่ารักมากแบบให้กำลังใจดีมากแบบ support หนูดีมาก
จัดเต็มทั้งเนื้อหาและโจทย์สำหรับสอบแข่งขันดูแลกันจนถึงวันสอบ พิเศษระบบทดสอบเพื่อปิดจุดอ่อนในทุกสัปดาห์ สามคอร์สนี้เพียง หกพันเก้าร้อย บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด สิบ เดือนได้ด้วยนะคะ สนใจสมัครหรือสอบถามเพิ่มเติม สามารถทักไลน์หาแอดมินได้ที่ แอท KruBarry หรือสมัครเรียนบนเว็บไซต์ ครูแบรี่ ดอท ออนไลน์ และสำหรับน้องๆที่สมัครผ่านเว็บไซต์ ตอนนี้สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด สิบ เดือนได้เลยค่ะ แล้วมาเป็นนักเรียนบ้านครูแบร์กันเยอะๆนะ